เอาแล้ว รูปนี้แพท ณปภามีพิรุธเต็มๆพีคสุดวงในโผล่คอมเมนต์ เพจดังเจ๊มอยร้อยแปดเผยเรื่องเด็ดทำกระตุกต่อมเผือกอีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากแชร์ภาพจาก เฟซบุ๊ก ของแพท ณปภาที่มีหนุ่มปริศนาโผล่ออกมาด้านหลังพร้อมแคปชั่นว่าใครอยู่ข้างหลังอ่ะ ลงรูปนี้แบบไม่มีไหนอะไรจริงๆ ดูมีพิรุธเหรอฮึม ณปภามีพิรุธกว่าจ้า นอกจากนี้เพจดังยังลงคอมเมนต์ด้วยว่า รอกันได้เลย มีความของอีกฝั่งหนึ่งมาบอก ทำเอาขาเมาส์อดใจรอแทบไม่ไหว ลุ้นว่าจะมี something wrong ระหว่างคู่นี้หรือเปล่า แถมยังพีคขึ้นไปอีกเมื่อนาฟหลานสาวของแพท ณปภามาคอมเมนต์แบบขำๆด้วยว่า อิจฉาอีพิมอะได้เป็นเมียทุกคน และเรื่องเดียวที่รู้คือพี่แพทเป็นแม่เรซซิ่งงับ และล่าสุดในวันที่ สิบหก กันยาเราเข้าไปส่องในฝั่งของหนุ่มปอกันบ้างค่ะ ก็พบว่าหนุ่มปอนั้นได้โพสต์รูปคู่กับน้องเรซซิ่งผ่านทาง อินสตาแกรม ปออรรณพ งานนี้แฟนคลับก็แห่เข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารัก พร้อมทั้งแซวว่า อุ๊ย กลิ่นอบอวล ในขณะที่อีกโพสต์ของหนุ่มปอก็ได้โพสต์ภาพเดี่ยวของตัวเองที่ยิ้มแย้มแจ่มใสงานนี้เจอชงหนักอีกแล้วจ้า โดยวงในรายเดิมได้เข้าไปคอมเมนต์ว่าดูมีความสุขขนาดนี้ in love และดูออก โดยหนุ่มปอก็ได้ตอบกลับว่าชงเก่งขนาดนี้เปลี่ยนอาชีพไหม เอาล่ะ ต่างฝ่ายต่างโดนชงหนักขนาดนี้ จะใช่แบบที่ทุกคนคิดหรือเปล่าเนาะคงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ